ก็กราบสวัสดีเลยนะครับทุกคนตอนนี้คุณก็อยู่ในช่อง ScarlettBOY นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาดาวน์โหลดเกมที่เรียกว่ายอดฮิตณตอนนี้นะซึ่งเรียกว่าเป็นเกมที่เราต้องอยู่ในห้องแล้วก็ต้องคอยอัปเกรดห้องเราให้เรียกว่ามีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ปะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าการที่เราจะดาวน์โหลดอาเกมนี้เนี่ยเราต้องดาวน์โหลดยังไง ซึ่งก่อนแรกเลยนะครับ ทุกคนต้องไปดาวน์โหลดแอป tap tap มานะครับ ซึ่งแอป tap tap เนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะ ซึ่งก็ให้ทุกคนมากดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ครับผมมันจะขึ้นเป็นอ่าลิงก์ที่จะดาวน์โหลดแอป tap tap นะครับ ซึ่งทุกคนก็กดที่ดาวน์โหลดตรงนี้เลยเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับ ซึ่งพอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะให้ติดตั้งนะครับ ก็ให้ทุกคนกดติดตั้งนะครับ แล้วมันก็จะได้มาตรงนี้ครับแอป tap tap อ่าทุกคนก็กดมาเลยนี่นะครับ ซึ่งการหาเกมเนี่ยนะค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกมันจะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้ใช่ปะเนี่ยหน้าแบบนี้ก็ให้ทุกคนเลื่อนมาเห็นปะนี่ สามนะครับเนี่ย นี่นะเดี๋ยวดูใหม่นะหนึ่งสองสามนี่ง่ายมากเลย แล้วก็ให้ทุกคนมาดูตรงนี้นะเห็นปะ มันอยู่เป็นอันดับที่สามนะครับเนี่ยเวอร์ชันทดสอบนะแล้วก็จะเป็นอ่ามีผู้หญิงอ่าร้องไห้เป็นสีเลือดนะครับก็จะเป็นพวกนักเรียนตรงนี้แล้วทุกคนกดเลย นี่ครับแล้วก็กดดาวน์โหลดนะ ซึ่งเรียกว่าการที่เราอ่าโหลดเกมจาก ในแอป tap tap นะคือมันจะไม่ใช้บัตรประชาชนนะครับ ซึ่งถ้าเราไปโหลดจากแอปอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันอาจจะใช้บัตรประชาชนหรือเปล่านะ ซึ่งเรียกว่าก็มีใครหลาย ๆ คนบอกว่ามันต้องใช้บัตรประชาชนนะสำหรับแอปอันอื่น ๆ นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะเรียกว่าง่ายมากๆเลย ก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็กดตามนี้ครับเล่นได้แน่นอน ก็สำหรับใครที่บอกว่าอ่ามันเด้งบ่อยๆ ก็เออมันเป็นเวอร์ชันทดสอบอยู่นะ ก็มันอาจจะเป็นบางคนแหละ แต่ผมคิดว่าอีกไม่นานนะ มันอาจจะแบบเป็นเวอร์ชั่นสมบูรณ์แบบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย